สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตั้งแคมป์ที่ภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกเราไปกางเต็นท์กันเลย
นะครับวันนี้ล้นล้นมากจริงๆครับ ผ่านด่านขึ้นมาประมาณ สามพัน กว่าคนนะฮะ สามพัน กว่าคนรวม เฉพาะคนที่เป็นผู้ใหญ่นะฮะ